វេលាល្អថ្ងៃនេះថ្ងៃជាវេលាបានខ្ញុំព្រះករុណានឹងបានធ្វើកម្មវិធីបួងសួងទេពទេវតាភូមិម្ចាស់ដីម្ចាស់វត្តម្ចាស់វានៃកងហ៊ីបធរណីលោកតាមហាអេសីទាំងមួយរយប្រាំបីមន្តវាមាបព្រមទៀងយមទាំងថ្ងៃចុះមកអោយជ័យពួថ្លៃដល់ខ្ញុំពីពេលទេចគាមេចំពុកទេវតាក៏គងអង្គួរទួយខំមកជុំទាំងអតរុវនាកានេនំព្រៃព្រឹក្សាសាធុទេវបុត្រទេវតាដែលប្របបើកបរមីបើកភ្នែកព្រះសិវលីថ្ងៃនេះសូមអញ្ជើញទេវតាចុះមកអនុមោទនាសាកយានងនន្ទិវតនោអេវងភវងវិជយោអូហិជយាសុជយមង្គលេបរាจิตปัลลังเกสิ
สัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคา สุมังคลังสุปปาตังสุจิตังสุขโนสุมุทินาปทาทินานิกาตวานาลปันตเต ปาทาคิเนชยันติตังสุขโนสุมุโคโตจะสุเยตาพระมจาริสุปะ
โอ้ยเป็นแต่ความสิริมงคล ចូលមួយនឹង ខ្លួនអ្នក បើ បារមី ខ្ពស់ខ្ពស់ ញោម បារមីបើល្អណាស់
มังวาจากัมมังปทากินังปะทักขินามโนกัมปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกา
បាទ សាធុ
และกล่าวคำขอขมาถวายผ้าไตรจีวรตามลำดับครับ การเชิดชู ที่พระเดชพระคุณท่าน หลวงพ่อดีสุมโน ได้มีคุณูปการ น้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นน้ำอบน้ำหอม ในการจัดเตรียมด้วยความปราณีตตามประเพณีอีสานใต้ เป็นการบูชาคุณของพระเดชพระคุณท่าน ที่เราท่านทั้งหลาย ได้ประกอบพิธีได้ แห่งความปลาบปลื้มปิติของศิษยานุศิษย์ ที่ได้แสดงออก ต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ที่เป็นที่รักที่เคารพ ของลูกศิษย์ลูกหาในวันนี้
รดน้ำหลวงพ่อก็ลุกขึ้นไปนะโยมเด้อ โยมที่ รดเสร็จแล้วก็นั่งประจำที่ ซึ่งเป็นโอกาสดีที่เราทั้งหลาย
เสร็จแล้วเราลงเสร็จแล้วเราลงมันจะได้ไม่ต้องเบียดกัน
จากหลวงปู่นิพพานนิพพาภาโร
ต่อแถว
มีต้นสมปรารถนา ซึ่งได้ปลูกไว้เป็นสิริมงคลญาติโยมก็มาบูชาไหว้ขอพรได้ ต้นสมปรารถนาและต้นอัคคปาลนิโครธ มาจากประเทศ
สวัสดีค่ะ อันนี้ นางรำ แม่หมออันนะครับ หมออัน หมออันอัญญานะครับ หมออันอัญญา เป็นยังไงช่วงนี้งวดที่แล้วเป็นไงเข้าไหม
งวดที่แล้วเข้า
เข้าเข้า
เข้าทั้งบนทั้งล่างเนี่ย
นะ
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
ตอนไหน
งวดที่สาม งวดที่ผ่านมาเจ็ดเก้าเจ็ดแปดกับ
อ่า อ่า
ศูนย์สาม
อ๋อ
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
ได้จากไหนได้จากไหน
ได้จากรถ
ได้จากรถรถเจ้าของนะรถที่ว่าพังใช่ไหม
รถ ใช่
อ๋อที่ว่าขับไปไหนนะวันนั้น
ไม่ฝันว่าหม้อน้ำระเบิด
อ๋อ
ก็เลยซื้อศูนย์สาม ส่วนเลข
ท่านใดนะครับที่ได้ถวายน้ำสงฆ์เสร็จแล้วนะครับได้เข้าประจำที่นะครับ
เลขนั่นอะ เลขเหมือนแบบ เรื่องอะไรอะ เจ็ด เจ็ดแปดใช่ไหม
หลังจากนั้น
อ่า
มันได้ห้าเจ็ดแปด
ก็จะได้ถวายผ้า
ได้ห้าเจ็ดแปด
ไตรจีวร
แต่มันออกเจ็ดแปด
แต่มันออกเจ็ดแปด
หลังจากนั้นก็จะได้เข้าสู่พิธีในการทอดผ้าป่า
ไปได้ห้าเจ็ดแปดได้มาที่ไหน
ได้มาจากไหนได้จากทูบเลขทูบ
สามัคคี
อ๋อไปจุดธูปจุดแถวไหนอะ
ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ที่อยู่ที่บ้านนั่นแหละ
ที่บ้าน จุด
นะ
หก
เพาะ
ครับซึ่งวันนี้ก็ถือว่า
ห้าแปดเออหกห้าแปดเอ้ยไม่ใช่
อ๋อหก
เป็นมหามงคล
หกงวดที่แล้ว
ที่เราได้ร่วมกัน
งวดที่แล้วได้ห้า
ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปด
งวดนี้ได้หก
ท่านใดที่จะร่วมทำบุญนะ
หกห้าแปด
งวดนี้ได้หก
ครับตามกำลังศรัทธา
จุดได้หกห้าแปด
หกห้าแปด
ก็ขอเรียนเชิญนะครับต้นผ้าป่า
งวดนี้นะ
แต่ฝันว่ารถหาย
นะครับ ในการเสียบไม้สวรรค์
ฝันว่ารถหายรถหายอีกเกี่ยวกับ
นะครับปัจจัย
รถหาย
รถอีกแล้ว
นะครับ
เกี่ยวรถ
เมื่อเมื่องวดที่แล้วก็คือว่ามันมันถูกสาม
ตามกำลังศรัทธาในการร่วมบุญร่วมกุศล
มอน
เป็นการสร้างบุญสร้าง
ศูนย์เพราะว่าน้ำ
ใช่
กุศลสุโข
ระเบิด
นอน้ำระเบิด
ปุญญสะมุตโย
อ่า แต่ไม่ใช่ทะเบียนรถป่ะมอนทะเบียนรถ
การสั่งสมบุญนำสุขมาให้
ทะเบียน
ทะเบียนรถ
วันนี้
เจ็ดศูนย์สามหนึ่ง
นะครับก็ถือว่าเป็นวันมหามงคล
เจ็ด เจ็ดศูนย์สามหนึ่ง
ที่เราได้ร่วมกัน
อ๋อ อันแล้วพี่อั๋นน่ะจะชอบตัวไหน
ประกอบขึ้นในการเบิกเนตร
ชอบงวดนี้ชอบเจ็ดสามกับ
พระศิวลีมหาราช
เจ็ดหนึ่ง
ผู้ใดได้ร่วมก็ดีได้เป็นเจ้าภาพก็ดี
ชอบเจ็ดสามกับเจ็ดหนึ่ง เอาขอให้เข้านะ
อย่างย่อมมีโชค
ไม่รู
ข้อให้เข้านะ
ลาภร่ำรวยเงินทอง
แนวทางเพราะ
เป็น
แนวทาง
ว่าฝันว่ารถหาย
ผู้ มั่งคั่งด้วยโภคทรัพย์
อ่า
อ่
นะครับวัน
ทะเบียน
า
นี้ก็ถือว่าเป็น
รถ
ทะเบียนรถ
มงคลและสิ่งสำคัญวันนี้
ทะเบียนรถอะไร
เจ็ดศูนย์สามหนึ่ง
เราต่างศิษยานุศิษย์
เจ็ด
เราก็ตัดเล่นไ
เป็นศิษยานุ
ศูนย์เจ็ด
ง
ศิษย์ของหลวงพ่อดีสุมโน
ศูนย์สามหนึ่ง อ่าก็ตัดเล่นเอาไป
วันนี้ได้แสดงออกถึงมุทิตาจิต
แต่ มักจะบางทีถ้ามันออกเลขรถอะมันก็จะออกบ่อยๆเนาะ
ในการถวายน้ำสงฆ์ แด่พระเดชพระคุณท่านเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญู
มันไม่รู้มันออกบ่อยมากรถนี้
อ่า
ตอนแรกว่าจะเปลี่ยน
ความรักความ
แต่เหมือนแม่
อ่า
สามัคคีของศิษยานุศิษย์นะครับเป็นมหา
ย่านางดี <laughs> ก็เลยว่า
ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนโมโหจัดแล้ว
มงคล และสิ่งสำคัญวันนี้ก็จะได้ร่วมกันในการถวายนะ
เลยท่านให้โชคแต่ก็ให้ไม่ได้เยอะ
ให้ไปเยอะสองร้อยร้อยสอง
ครับผ้าป่าสามัคคี โดย
อ่
ร้อยเมื่อก่
การนำของท่าน
า
อนซื้อเยอะ
พลตรีณัฐศรี
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อย
อินทร์นะครับท่านผู้บัญชาการกองกำลังธรณีและผู้บัญชาการกองพลทหารที่หก
อันเนี้ยส่วนมากเราเราอยู่ด้วยกับกับดวงกับโชคนะ ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้อะไรได้ได้ได้แต่โชคกับดวงเนาะ
นะครับพร้อมพี่น้องสาธุชนก็จะได้ร่วมในการทอด
จ้ะ
ผ้าป่าสามัคคี
โชคได้ทุกงวดอยู่
ทุกงวด
ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
องค์พระ ซื้อถูกทั้งบนทั้งล่างตัวละห้าบาท
ตามลำดับต่อไปนะครับ
<laughs>
เพื่อเป็นการกระชับเวลานะครับ
อ่ะก็ตามนี้
วันนี้ก็ถือว่า
ก็
เลขของพี่อั๋นก็จะมี
เป็นวันมงคลนะครับท่านใด
เจ็ด หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดส
ที่ถวายน้ำสงฆ์เสร็จ
เจ็ดสาม
าม
แล้วนะครับก็
นะ อ่ะทะเบียนรถก็จะเป็น
ได้เข้าประจำ
เจ็ดศูนย์สามหนึ่ง
ศูนย์สามหนึ่ง
ที่นั่งรับรองนะครับ
อ่ะโอเคจ้าขอบคุณมาก
ค่
เพื่อเป็นการ
ค่ะ
ะ
รักษาเวลาครับวันนี้
อ่าเพราะว่า
เจอแล้วเจอแล้วพิธาให้ให้หน้า
โรย
อ่าเนื่องจาก
สวยๆไม่ได้
มันก็
ว่านาย
สวยยัง
ยละออเต
มีงานเนาะปู่
คิดว่าสวยยัง
ฮะ
คำแสน
คิดว่าสวยยัง
ยังเลย
อ่า
คิดว่าสวยยัง
เนื่องจากว่านายมีงานก็
วันเนี้ยมาเจอ
ได้
มาเจอ
กระชับเวลาหน่อย
พี่ประวัติได้ชอบเอาแต่อันไม่
พี่นางพี่นาง
จ้ะ
สวย
ว่าว่าจะเข้าไปก็โอ้ยสวนก็
เรื่องครับ
เกินไปแล้วตอนเนี้ยรถก็
โรย
พี่ประวัติเมื่อไหร่เราไปทำ
คงเข้าไม่ได้หรอก
เออ
ถนนกันฮะ
ฮะ
เมื่อไหร่เราจะไปทำถนนกันเออ
อยากได้ถนนเนาะ
สายเลยนะสายเลย
ถนนเพราะว่า
เออ
ไปหาพี่นางไม่ได้สักทีว่าถนนนี่แหละ
งวดที่แล้วได้เลขแม่นมากเลยแปดเก้าตรง
เอากระเดาเลยจ้ะเนี่ยไหนตัวกระเดา
งวดที่แล้วนะ
ๆเออก็มาหาหลวงพอดี
ทำไมไม่ส่งให้
ลือจะเลย
อะไรโทรศัพท์ไม่มีเน็ต
ทำไมไม่ส่งไปให้อะเลข
เดี๋ยวไปเติมเน็ตก่อน
งวดที่แล้วมามาหาหลวงพ่อหลวงพ่อดี
หนึ่งบานเปลี่ยนตาไทยพับทับประยับ
มามาหาหลวงพ่อดีมาเอาซองงวดที่แล้วทีนี้
มาลื่น
อืม
ฝันฝันว่าต้นยางน่ะ
มาเอาเรื่องจ้าเรื่องจ้าเอาไปหน่อยนะ
ว่าฝนมันตก
เมนเลย
ดินมันแยกแล้วต้นยางมันเป็นทองนะ
อ่า
แล้วทีนี้พระไอ้ตรงทางเข้าน่ะพระมันผุดขึ้นมาพ
ครูวินัยทรมานพ
อ่า
ี่นางตีไว้แปดเจ็ดกับแปดเก้ามาบอกหลวงพ่อดีอยู่นี่แหละ
ก็ ไปช่วยดูหน่อย
อ่า
เออ
ถูกเลย
ตัวเองก็ใช่ตัวเองก็ได้อยู่คู่หนึ่งได้คู่เดียว
ได้เยอะได้เยอะไหมห้าบาท
มันได้ตังลอตเตอรี่เนาะ
เอ๊
ได้ลอตเตอรี่โอ้ได้คู่หนึ่ง
แล้ว
เออ
ได้สายสิญจน์ที่จะผูกแขน
ก็ถือว่านี่เนาะ
ใช่
นี่แจก
แล้ว
ก็
โยมเลยไหม
ยังจ้ะ
รอบเนี้ยงวดเนี้ย
แต่งวดเนี้ยฝันว่าตัวเองตายอ่ะ
ไม่แจกโยมไว้ก่อนเพื่อโยมจะได้ผูกนั่นนะ
อ๋อได้ได้ได้
ศูนย์ป่ะ
เอออ่ะ
ฝันว่าตัวเอง
อ่า
บุญโยมมันช่วยแจกเลย
อายุอายุเท่าไหร่
สี่สิบหกไหม
โยม
ฮะ
ทีนี้
ผูกอ่าเขาเรียกว่าถ้าผูกเปล่าๆก็จะได้ของเปล่าๆนะโยมนะ
นั่งรถ ฝันว่าตัวเองนั่งรถ นั่งรถไปถึงสี่แยกรถตก
เพราะฉะนั้นให้ผูกด้วยใจมี
ตรงสี่แยก ตกแล้วตัวเองก็
เออ
ปัจจัยลงไปหน่อยโอ้เป็นใบเบิกทางเลยนะโยม
ตาย แล้วก็เดินไปบอกเขาแบบนี้แหละว่าตัวเองน่ะตาย
อ่าเป็นใบเบิกทาง
อ่า
เออ
แล้ว เนี่ยที่โยมมอง
เออ
สี่หกศูนย์สี่หก
อยู่ข้างหน้าตมาโอ้ยต้นสมปรารถนา
ศูนย์สี่หก
อืม
ต้น
กับ
อายุ
ปลูกเอา
หนึ่งหก
อายุอายุสี่สิบหก
ไว้เมื่อปีที่แล้ว
พศยี่สิบ
มา
บัด
เอ็ดอ่ะ
ปีนี้โอ้ย
ดูเปิดกระปูดเลย
ยี่สิบเอ็ด
สวยงามมาก
เด้อ
สองหนึ่ง
อายมแจกได้แจกเลยเด้อ
สองหนึ่งศูนย์สี่หก ตอนนี้เลขในใจใช่ไหม
เลขในใจตัวเองจะเอา
ปู่คำแสนเห็นว่าอยากจะได้ไปกี่ต้นปู่คำแสน
ศูนย์สี่หกกับกับศูนย์หนึ่งหกประมาณนั้น มันจะมีศูนย์
อืม
สาม
อ๋อสามต้น
ไหมอ่ะ
อ่าจะเอาศูนย์ศูนย์
เดี๋ยวจัดการให้
ศูนย์หนึ่งหกกับศูนย์สี่หกแบบนี้นะแต่ตัวเองซื้อแล้วแหละสี่หก
มีโอกาส มีอยู่ป
อ่ะครับครับ
อืม
ซื้อีท้ายสี่หก
ปีน่าจะเป็น
อืม
แต่งวดที่
ปีหก
ที่นายกเจ้าโมเตมวยตีหรือไหม
แล้วนะมันฝันเพราะว่า รู้เลยว่าเลขแปดเจ็ดแปดเก้านะมันจะมา
เป็นสตางค์ปีเลย
แต่ช่วยเจ้ามวยตีหรือ
เลขล่างว่ามันข้างล่างอ่ะพี่ประวัติ
สตางค์สตางค์
อ่า
เออเราก็จะจับได้อยู่ว่ามันเลขเลขล่างไง
ขัน
อ่า
แต่ทีนี้ เลขบนน่ะ
สัปนาหนึ่งอธิษฐานรูปมือเนี่ยมือเนี่ยเด้อ
งวดนี้พี่นางว่ามันมันน่าจะมีพวก
ลังเกี้ยง
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
โยมคอยอธิษฐานดูนะโยมเนอะเนีย
เลขสามตัวนะ
ตอนเนี้ยในใจตอน
ชีวิตเอง
ละออรู้เลย
เนี้ยมี
สามตัวสามตัวน่ะเก้าแปดห้า
ละออดิ
แต่ถ้าเลขสองตัวพี่นางจะเอาสี่หกกับหนึ่งหก
ฉะนั้นกรอยเธอดำลบเนื้อกอยตัวคาสะเดา
สี่หกหนึ่งหก
อืม
สะเดาลัวเอา
เพราะว่ารถตกถนนตายไง
ที่เราเพื่อหากดาวเจเองเออเบิร์บารมี
มันจะมาศูนย์
อ๋อเบอร์บารมี
อ่า
ที่พาแต่ฝึกกรรมฐาน
เนาะ
กะว่าชอบตามนี้
ฝึกความอดทน
ตามนี้
งวดนี้
อ๋อ
ฝึกความเพียรพยายามคุยบาน
กับพี่เนงนี่เลขตรงกันไหม
เลขตรงกัน
ยูหรือคุยพ้องปูลพ้อง
เลขตรงกัน
พูดพอ
เลขตรงกันพี่เนง
อ่า
เนงเขาฝันอะไรบ่
<coughs> จะไปแล้วเหรอ ย้ำก่อนตัวเลขเมื่อกี้อะไรลืมแล้ว
กรณาจำเมียนโชค
เก้าแปดห้าเลขสาม
ฮะ
เรียบประมาณ
ตัวเก้าแปด
เบ็ด
โยมเน
ห้าเลข
เบ็ด
อะ
บน
เก้า
แต่กระเป๋าทงก็
อัน
แปด
ดอกติดกระเป๋าโยเอา
นั้นน่ะ
ห้า
ดิ
อันนั้นน่ะฝันฝันเห็นงูใหญ่งูเท่าต้นยางน่ะพี่ประวัติ
មួយ មួយដង កូនតែង តែងเอา ชับ เออ
อ่า
อันนั้นน่ะมันฝันก่อนมันฝันก่อนว่า ตัวเองเดินไปที่คอสะพาน
เออ
อ่า
โยมเต้าเจริญ
ทีเนี้ย
อืม
เจริญแต่นะญาติโยมจะได้ทั่วถึง
คือมันจะตกมันจะตกสะพานมีคนมาบอกว่าอย่าให้ตกนะเพราะว่า
จะได้เร็วๆหน่อยถ้ารอแต่ขันเดียวมันจะช้า
ถ้าตกไปแล้วงูงูกี กีจะจะเอาเรานะทีนี้พี่นางน่ะไม่ให้ตกเกาะสะพานไว้
เออจับด้วยกันเอ อ โอเจียละอสกสบายโยเวงเฮงเจริญรัวสีเมียนบาน
แล้วทีนี้ก็มีคนมาบอกว่า เอ่อมีคนมาบอกว่า
เออเมียนแต่ปักเมียนแต่อัดเมียนแต่สตาง ចូលមួ នខ្លួននឹង ប្រានត្រជាក់ត្រជុំ ក៏អ៊ុយ ឲ្យកំ លៀង ធ្វើការអ្វី សម្រេច ដោយចិត្តប្រាថ្ន
อย่าให้งูตัวนี้กินถ้ากินแล้วเราก็จะ ถ้าเขาคายออกมาเราก็จะอยู่ในห้องไอซียูเลยประมาณนั้น พวกนะทอมไม่พวกเท่าต้นยางอ่ะพี่ประวัติ
ា เออ
อ่า
งูใหญ่สีดำแล้วเขาก็ เขาก็เลื้อยมาแล้วเขาก็มาอ้าปากใส่หน้าพี่นางพี่นางก็เกาะสะพานอยู่เนาะแต่อันนี้ก็ตีว่าเลขบนไง
อืม อืม
เลขบนเก้าแปดห้าวางงี้ไม่เก้าห้าก็แปดห้าวางงี้
เก้าแปดห้าแล้วก็
เออ คือถ้าสองตัวเก้าห้ากับแปดห้า
โอ้ยเมียนโชคเมียนเรียบเมียนเรียบ
อ่า
แต่ว่า
สมบัติในโยมเนอ
ไอ้ที่ฝันว่าตัวเองตายนั้นคือ
แต่บานหลวงก่อน
แสดงยังโยหลักบุญแสดง
เอาสี่หกกับหนึ่งหกอันนั้นคือ
อืม
โยหลักบุญ
มันตก เลขล่างอันนั้นตัว
โยลวิ่ง
อ่าผู้ชายเด้อปร
อะไรนะ ศูนย์
มันถ้าสามตัวถ้าใครจะใส่สามตัวก็ศูนย์สี่หก
ปรดักเอานี่จงตือกรอมนี่
แต่ถ้าสองตัวก็คือสี่หกกับหนึ่งหก
อืมสี่หก
นางลึกนางลึก
นี่
กับหนึ่งหก
นอเจียนนอเจียนก็
กับหนึ่งหก แล้วก็เก้าแปดห้า
อะไรจังใน
เก้าแปดห้า
ประมาณนี้
หน้าทองเยี่ยมอะไรจังดักบาทดัก
ประมาณนั้น แค่นั้นเอง
อ่า
เยี่ยม
ถ้าซื้อก็เก้าห้ากับแปด
อ่ะ
อ่า
ห้าแล้วก็หนึ่งหกกับแปดหนึ่งหกกับสี่หก
เอออะไรจังเมียนบารมีกระปนกระปนเด้งเด้อ
อืม
ถ้าซื้อสอง
ทหารทหาร
เด้ง
ตัวตัดแบบนั้นแค่นั้น
มาก่อนเลยทหารมา
เออ
อ่า อ่ะ โอเคโอเคขอบคุณมากเดี๋ยวไปหาตะเนงก่อน
สวยยัง
กราบอาราธนานิมนต์
สวยแล้ว ถ่ายให้สวยที่สุดเลยเนี่ยไม่มีใครถ่ายได้สวยที่สุด
พระอาจารย์นภา จะได้นำ
ขนาดนี้นะ
เอาให้สวยนะ
อ่าโอเค
เลขได้แม่น bye bye จ้ะ
เก้าแปดห้า หนึ่งศูนย์
องค์ใหม่นี้
หนึ่งถ้าเลขสามตัวก็หนึ่งศูนย์หกก็ได้
เอาไม้ให้หลวงปู่ด้วย
หรือศูนย์สี่หกก็ได้ แต่ถ้าสองตัวพี่นางชอบหนึ่งหกกับสี่หกวัน
อ่า
เอาทหารผู้ชาย
นี้รถตกถนนตรงสี่แยก
โอเค
ชะกันที่
ประมาณนั้น
โอเคจ้า
มีพละกำลัง
ค่ะ
นอนเรียงแล้วก็ให้หลวงปู่
รวยรวย เรามาจบแล้ว
ท่านเดิน
ใครได้ให้หลวงพ่อเหยียบให้นี่หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเด้ มีผ้าเอากับปูเด้อ
หลังจากนั้นพี่น้องสาธุชน
โอ้ ยรอนะมือเจาะ
จะได้จุดประทัด เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นัดนะครับ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา เจ้าหน้าที่ย่ำค้องกองระฆัง เป็นมหามงคลอันสูง
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุอุกาสะខ្ញុំព្រះករុណា សូមអូនអង្គជល័យអូនសេរសីក្រាបថ្វាយបង្គំសូមរតនា
ประทัดมัน
យាង គុណបារមីព្រះពុទ្ធោអក្ខរៈអក្ខរាំទាំងសាមសិបបីសាធុខ្ញុំព្រះករុណា
ความรุนแรงหายใจไม่ออก
สวัสดีครับพี่ช่วย
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้งานอะไรเนี่ย
อันนี้งานเปลี่ยนผ้า อาบน้ำฝนให้หลวงพ่อดี
อ๋อ
ครับ และก็เปิดเนตร องค์เสาวลี
อ๋อ
ครับผม
ก็ถือว่าวันดีเนาะวันนี้
อันนี้เป็นวันดีครับ ก็ ขอขอบคุณลูกศิษย์หลวงพ่อดีทุกท่าน ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ ก็ขอขอบคุณครับ
ครับ
ทุกคนครับ
อ่ะเลขประทัดได้แล้วเนาะ
ได้แล้วครับเลขประทัด
อยู่อยู่ไหนอยู่ไหน
ตัวนี้
อ๋ออยู่กับปูอยู่กับปู
อยู่กับปูครับเดี๋ยวอยู่กับปู
อยู่กับปูเนาะ
ครับเดี๋ยวปู <laughs> เดี๋ยวปูให้
ครับปูโอเคคร
ครับผมคัรับ
บ สวัสดีครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาให้ปู่คำแสนเขียนเลขให้นะครับ นี่วันนี้ถือว่าวันดีนะครับ วันนี้ปู่คำแสนมา
សពោ
ถอดผ้าจีวรครับให้กับ
ព្រា សមណៈ គោ តម បរមពុទ្ធោ
อ่า หลวงพ่อดีนะครับ
ព្រាមេត្រយោពោធិសត្វថ្លៃព្រមទាំងព្រះធរងជ្រាវជ្រាលបវត្តប្រសោតពេលក្រៃខណ្ឌនៃរបងព្រះជិនស្រីទីបីរលអង្គព្រមទាំងព្រះសង្ឃសុប្រសើរសិលត្រង់
อ้าวนี่เลขของปู่คำแสนให้นะครับ
ជា បំផុត ជា បទ ព្រះពុទ្ធ
วันนี้นะครับเป็นเลขใบพลูนะครับเป็นเลขใบพลู
កតញ្ញ ហ ា
เก้า
ប្រសើរបំផុត ខ្ញុំ សូម លំអនអូន កាយ
หนึ่งเก้าศูนย์นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์ครับ
អាចារ្យ លី
กับหนึ่งสองนะครับ
ជាខ្ញុំ លើកហត្ថ ប្រណ ម
กับหนึ่งสอง อันนี้เป็นเลขประทัดนะปู่
ត្រីរៀបសូភាសំ បូ
เลขประทัดเลขประทัด
កំចាត់បំបត្តិសត្រូវទុកសោករោគា វិនា សន្តិអោយមាត់មក
เลขประทัดเลขสวยอยู่นะ โอ้เลขสวยเลยครับ
សា
โอ้เลขประทัดสวยมากเลยครับ ขอบคุณมากครับปู่ครับขอบคุณมากครับ อันนี้ปู่จะเดินทางไปไหนต่อนี่
ไปสุพรรณบุรี
ไปสุพรรณคนที่สุพรรณรอเตรียมรับปู่นะครับปู่คำแสน
បានរ ើ កពី ភ្លា ខ្ញុំ ព្រះបាទ
วัดป่าเลไล
ไปที่วัดป่าเรไรนะครับ
នឹង បាន ប្រគុំ ចង់ ដី
ไป
สุพรรณบุรี
ทำพิธีวันนี้เหรอ
พรุ่งนี้
ភ្លឹង
พรุ่งนี้
គុណ
อ๋อ
เดินทางวันนี้
เดินทางวันนี้ทำพิธีพรุ่งนี้ที่วัดป่าเรไรนะครับ
จ้ะ ทำ วัดป่าเลไลสุพรรณบุรี
កណាអង្គ ម្ចាំងថ្លញ
ใครอยู่สุพรรณก็ไปติดตามปู่นะไปตามปู่ที่สุพรรณได้นะครับที่วัดป่าเลไลนะครับ
កុំ ទៅ ណា
ปู่ไปทำพิธีที่นั่นนะครับ อ่ะ
មិន កុំ ទៅក្នុងអង្គប្រាននឹងលោកអើ
ประทัดนะครับ
อ่านแล้วทีนี้
យ
ตัวได้ตัวได้
កុំភពភ័យតកណាមើតវ៉ា
กับไปช่วยรุ่น
อันนี้คือเลขใบพลูของปู่นะครับ อันนี้เลขประทัด
หางประทัด อ่าสวัสดีครับพี่เนงครับ เป็นยังไงงวดนี้
ก็ฝันดีอยู่นะ
ฮะ
ฝันดีอยู่ก่อนมาเนี่ย
เออ
ฝันว่า ไปในมนุษย์จะไปกลับรถแต่มันกลับรถไม่ได้
อ่า
ไปแล้วก็ไปเจอหลวงพ่อองค์นั้นน่ะก็บอกเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามากลับเอามาเลยมาเลยกลับมากลับรถตัวนี้กลับรถตัวนี้
อ่า
ทีนี้พอขี่รถไปว่ารถรถยนต์แต่ว่าจะกลับเป็นรถมาใส่หลวงพ่อองค์นี้ไปนั่งอยู่ข้างหลังท้ายรถมาใส่
ครับ
ทะเบียนมัน
สองสาม
หนึ่งสองสามหนึ่งศูนย์
สองสามหนึ่งศูนย์ อ่า
นั่นแหละ
ได้ตัวนี้ตัวเดียว
ตัวเดียว
สองสามหนึ่งศูนย์
กับ
เลข
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
อันนี้เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าฟัน
เก้าตรงกันกับพี่นาง
ฟันก่อนแล้วเจ็ดเก้า
อืม
ฝัน
แค่นี้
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 ได้แค่นี้งวดนี้
งวดที่แล้วเป็นไงเข้าไหม
งวดที่แล้วก็เข้าแต่ว่า ฝันงวดที่แล้วฝันว่า เขาให้มาแซนนตานะแต่ไปตีเลขแซนนตาไม่ตีสามตีเป็นสี่เป็นสี่เจ็ดศูนย์
อ่า อ๋อ เกือบเข้า
เกือบเข้าแต่ว่าไปซื้อไปซื้ออยู่สาม สามศูนย์ห้า
ซื้อสามศูนย์ห้าผิด
ผิด
แต่หนูน่ะหนูน่ะถูก แต่หนูน่ะได้
สามศูนย์ห้าได้โต๊ดนะ
ไอโต
อ่ะ
ได้
สองบาท
เอางวดนี้งวดนี้เอาใหม่งวดนี้มีเลขอะไรเอางวดนี้มีเลขอะไร
งวดนี้ งวดนี้ก็นั่นแหละสองสาม
สองสาม
ครับสองสามกับเจ็ดเก้า
สองสามกับเจ็ดเก้า
ครับผม
อ่ะโอเคขอให้หมานครับขอบคุณพี่เนงมากครับ
อันนี้นายเจ้า
เขตหน้านี่
อันนี้นะ
หลง